วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา นายสุพัฒน์ ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมติดตามผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ในรูปแบบการประชุมออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีนายสุริยพล นุชอนงค์ อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กรมชลประทานได้เร่งตรวจสอบด้านความปลอดภัยเขื่อนจากการตรวจสอบยังไม่พบความผิดปกติ โครงสร้างของเขื่อนและอาคารต่างๆ ยังมีความมั่นคงแข็งแรง และสามารถใช้งานได้ตามปกติ สำหรับพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จากการตรวจสอบเขื่อน อาคารประกอบ และอ่างเก็บน้ำ ยังไม่พบความผิดปกติ และความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้อธิบดีได้สั่งการและเน้นย้ำให้ทุกสำนักงานชลประทาน เฝ้าระวังและติดตามความปลอดภัยของเขื่อน อ่างเก็บน้ำอย่างต่อเนื่อง รวมถึงให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินตามนโยบายของรัฐบาล ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายสุพัฒน์ ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ประธานคณะกรรมการพิจารณาการกองผลงานของผู้ที่ขอรับการคัดเลือกบุคคล เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมประชุมเพื่อพิจารณาการกองผลงานของนางสาวกิติยาเกียรตินรากร ตำแหน่งวิศวกรชลประทานชำนาญการ สังกัดฝ่ายติดตามและประเมินผลส่วนแผนงาน ซึ่งผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จัดประชุมคณะอนุกรรมการสวัสดิการครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุพัฒน์ ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธาน เพื่อติดตามการเตรียมงานกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีสานสัมพันธ์ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการจัดการงานในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอาทิตย์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีสวดพระพุทธมนต์ และวางผานพุ่มถวายราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้นายปริญญาสังสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนร่วมพิธี